สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ IG นะคะหรือ Social Cam Facebook ด้วยนะคะวันนี้นุชจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวเฟยาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ว่าคอลลาเจนเซรั่มโกของเฟยานั้นดียังไงนะคะเพราะว่ามีการผสมผสานด้วยนวัตกรรมแบบใหม่นะคะอันทันสมัยระหว่างตัวคอลลาเจนและตัวทองคำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ตัวเซรั่มตัวเนี้ยลงไปบนผิวหน้าแล้วเนี่ยจะทำให้ซึมซับเข้าสู่นะคะผิวหนังชั้นในได้อย่างรวดเร็ว นะคะช่วยทำให้เสริมสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินนะคะให้ผิวหนังเนี่ยหรือผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย นะคะทั้งร่องรอยลึกนะคะตีนกานะคะหรือร่องรอยที่เป็นร่องรอยยิ้มของเราได้นะคะแล้วก็ลดความหมองคล้ำนะคะของผิวหน้า ค่ะแล้วก็ครั้งต่อไปนุชจะขอรีวิวในส่วนของตัวเฟยา Facial Whitening Cream นะคะในคลิปต่อไป